วันนี้นะคะ จอยก็มาดูต้นแบล็คเบอร์รี่ ตอนแรกเรากะว่าเราจะปล่อยทิ้งไว้แล้วเหมือนตอนที่เขามาเหมือนต้นเขาจะตรงเนาะ แต่ทีเนี้ยตอนแรกมาเป็นแบบนี้อะค่ะ หลังจากที่เราปลูกแล้วแต่สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มเอ็นพอเราเอาไม้มาวาง เขาก็เอ็นแนบไปเลย เราก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่า เรา อ่าน่าจะต้องทำค้างให้เขาแต่ทีนี้ถ้าเราจะทำค้างเป็นแบบพวกโลหะ เราก็ไม่มีอุปกรณ์เนาะน่าจะทำยากเราก็เลยคิดว่าวันนี้จะทำด้วยท่อ PVC ค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะทำค้างให้กับต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะด้วยท่อ PVC วันนี้อุปกรณ์ของเราที่ต้องมีก็คือท่อ PVC ขนาดสี่หุ่นนะคะ หรือว่า ครึ่งนิ้วท่อครึ่งนิ้วเนาะ เราก็จะเอาท่อเนี่ยมาตัดเป็นขนาดต่างๆนะคะเมื่อกี้เราไปวัดเรียบร้อยละก็จะเป็นขนาดสี่สิบเซน หกสิบเซน แล้วก็ เจ็ดสิบเซนนะคะ แล้วก็จะมีนี่ มีอ่าข้อต่อสี่ทางนะคะ ข้อต่อสี่ทาง แล้วก็มีข้อต่อสามทางแต่เป็นสามทางแบบนี้นะสามทางแบบมุมฉากนะคะ แล้วก็มีข้องอค่ะ แต่ตอนนี้ท่อที่เราตัดเนี่ยยังไม่พอนะคะปริมาณที่ต้องการยังไม่พอเดี๋ยวเราจะตัดเพิ่มนะคะ ไปตัดกันเลยพี่ชิฟฟ่อนจะตัดเหรอคะ ตอนนี้นะคะเราก็ จะตัด แต่เราไม่ตัดเองนะคะเราให้ตากล้องตัดให้ เดี๋ยวเราไปแผนกรอเนาะเราก็กวนสนามใช่ไหมไหนไหนไหนมากวนสนามจิ สนามค่ะ ป้าสู้สู้ป้าสู้สู้ป้าสู้สู้ ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบ ตอนแรก เอ๊ะทำไมนายช่างนายช่างใหญ่กวนจังเลย อะ ตอนนี้นะคะเราก็จะใช้ท่อหกสิบเซนนะคะมาต่อกับข้องออันนี้ก่อน เราจะใช้สองเส้นนะคะ ที่ทำแบบเดียวกัน นี่ แล้วก็ อีกอันนึง เอ๊ะนายช่างอย่ามากวนสิ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็จะใช้ท่อสี่สิบเซนนะคะ เอามาใส่เข้าไปต่อเข้าไป นี้ อันนี้คือความสูง เวลาเราวางใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้เราก็ได้ขนาดเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เอา ข้อต่อสี่ทางมาใส่เข้าไป หนูจะช่วยเหรอลูก ใส่เข้าไป แบบนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะทำเป็นมุมสี่เหลี่ยมอะค่ะ หลังจากเราใส่ ข้อต่อสี่ทางเสร็จแล้ว เราก็จะเอาท่อขนาดเจ็ดสิบเซน มาเชื่อม ระหว่างสองชุดนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนเราต้อง เอาให้ดี อาจจะ ยังไม่ยังประกอบไม่ได้ดี เท่าไหร่ มันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ หลุดค่ะหลุดค่ะ
ชิฟฟ่อนว่าไงลูก
นี่นี่ไงนี่ไงได้แล้ว นี่คือสิ่งที่เราคิดไว้ ตบตบน้องหน่อย นี่เห็นไหม นี่ไงมันยืดหยุ่นได้ดีเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ แล้วก็มีอันหกสิบเซนก็อยู่ด้านข้างเหมือนอันเนี้ยคืออันเดียวกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะใช้ข้อต่อแบบสามทางแบบนี้ เพราะว่าเราไม่มีชั้นต่อไปแล้ว เดี๋ยวก่อน คือสูงมากนะคะ ที่จริงตอนแรกเราจะเอาสองเมตรเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือเราลดเหลือเมตรกับหกสิบเซนใช่ไหม ดีละ เสร็จแล้วค่ะ ค้างของต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าไปในสวน เมื่อกี้จอยใช้ค้อนยางนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยแน่นนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ค้อนเหล็กเนาะ เดี๋ยวมันจะแตกใช่ไหม ไปละ เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องยกไปเลยนะคะ เราไม่ยก ไปแล้ว มัฟฟินตามป้าไปแล้วตอนนี้เราก็เอามาครอบเรียบร้อยแล้ว เราเว้นระยะความสูง แต่ละช่องอยู่ที่ สี่สิบ เซน เพราะเราคิดว่าถ้าสูงกว่านี้เราก็กลัวว่าเขาจะเลื้อยไม่ได้เนาะ เดี๋ยวต้องรอเขาแตกกิ่งเขาก็น่าจะเอนซ้ายขวาอย่างนี้เนาะ โอเค วันนี้เป็นไงกันบ้างคะกับคลิปทำค้างต้นแบล็คเบอร์รี่จากท่อ PVC ลองไปทำกันดูนะคะ เอาไปประยุกต์ก็ได้อาจจะขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ เล็กกว่านี้ก็ได้ หรือจะเอาความสูงที่สูงกว่านี้ก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ้าว เด็กๆ มองอะไรลูก มองไปหาใครนั่นน่ะ บ๊ายบายแล้ว ไหนไหนไหนบ๊ายบายค่ะ พี่ชิฟฟ่อน พี่ชิฟฟ่อนมองหน้าอย่างเดียวเลย บ๊ายบายค่ะ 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 <laughs>